วันนี้จะพาทุกคนมากินร้านอาหารอิตาลีที่ชื่อว่า Bianca ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ อยู่ที่ Emsphere ร้านนี้จะเน้นเป็นความอิตาเลียนแท้ๆสูตรอะไรก็คือแท้ๆเลยมาถึงเขาก็จะเสิร์ฟปัง sourdough นะคะ ตรงนี้ให้ฟรีเนาะเราก็กินเป็น appetizer ก่อน เราก็จะกินกับน้ำมันมะกอกแล้วก็ balsamic นะคะ มีรสชาติเปรี้ยวๆ คืองงมากจิ้มด้วยกันแล้วอร่อยวิธีการทานนะคะ เราก็บีบขนมปังมาสักหน่อย แล้วก็จิ้มลงไปวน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 กันแบบนี้ แล้วก็เอาเข้าปากได้เลยบอกเลยว่าอร่อยมาก แล้วแถมขนมปังเนี่ยเติมได้ฟรีไม่อั้นจ้า เมนูที่เราสั่งก็ทยอยมาแล้วนะคะ ดาวสั่งเป็น burrata Parma ham กับซอสพิทาชิโอ อันนี้ก็อร่อยค่ะ กินกับขนมปังหรือกินกับเปล่าๆก็ได้เป็น appetizer อาหารที่นี่รอไม่นานนะคะ รสชาติของมันก็จะนัวๆนะคะ มันๆจากชีสแล้วก็เค็มๆจากแฮมค่ะ เมนูต่อไปเรา recommend มากๆเลยนะคะ มันคือแซลมอนอะโวคาโดทาท่ามันจะมีความรสชาติเปรี้ยวกินตัดเลี่ยนได้โอเคมากๆ ส่วนตัวดาวชอบเอามาทานกับขนมปังนะคะ ปัดปัดไปบนหน้าขนมปัง แล้วก็กินกับซาท่าบอกเลยว่าสดชื่นมาก แล้วที่นี่เขาทำอร่อยมากเธอมาร้านอาหารอิตาเลียนทั้งทีไม่สั่งพิซซ่าก็กระไรอยู่ดาวก็เลยสั่งพิซซ่า Parma ham มานะคะถาดนี้ก็คือเขาทำ homemade เนาะ Parma ham ก็จะมีความเค็มๆนะคะ แล้วเราก็กินกันเลยใช้มือไปเลยและเมนูต่อไปนะคะสายทัฟเฟิลอย่างเราห้ามพลาดเพราะที่ร้านนี้นะคะเขาทำสปาเกตตี้เส้นสดแล้วดูให้ทัฟเฟิลมาดีจุกมาก
จ้า เขา
รีซอตโต้ก็อย่าให้ขาดบอกเลยจานนี้อร่อยมันมีความเป็นกุ้งกุ้งแล้วก็รีซอตข้าวรีซอตโต้ของเขาอะรู้สึกว่าแบบ
โห
ทำมาดีมากกำลังดีทุกอย่างไม่เละเกินไม่แข็งเกินกำลังหนึบหนึบบอกเลยจานนี้คือกินแล้วแปลกแล้วก็ประทับใจมากเพราะปกติเราจะกินแต่รีซอตโต้ที่เป็นพวก white sauce พอมาเจอจานนี้ก็โอ้ยแปลกไปอีกอร่อยเธอและที่สำคัญนะคะ ปิดท้ายอย่าลืมสั่งมูสช็อกโกแลตอันนี้คือเข้มข้นมาก dark chocolate เข้มมากใครอยากไปลองร้านอาหารอิตาลีอิตาใจนะคะ ไปลองได้เลยที่ร้าน Bianca ชั้นสาม Emsphere